สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 15 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เที่ยงนี้ขอเสนอเอาละยังไงผีเบนเข็มล่าตัวเอกิติเก้จริงจังหลังวืดโยเคเรชในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้มินเรอร์นะครับผมรายงานข่าวแต่ว่าแมนยูเตรียมที่จะหันไปหาอูโกเอกิติเก้ของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเต็มตัวหลังโดนวิกเตอร์โยเคเรชปฏิเสธร่วมงานนะโดยส่วนหน้าฟอร์มร้อนแรงของสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งเป้าจะย้ายไปที่อาร์เซนอลโดยแจ้งกับแมนยูแล้วว่าจะไม่ย้ายไปยังถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งดาวยิงชาวสวีดิชต้องการจะเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าและก็ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้งนี้โดยดังข่าวเองก็ของแมนยูปฏิเสธความคิดเห็นต่อรายงานข่าวจากโปรตุเกสซึ่งระบุเลยนะว่าดาวเตะไวเชปรายนี้บอกสโมสรว่าไม่สนใจจะร่วมงานกับโรเบนอาโมริมอดีตกุนซือสปอร์ติ้งลิสบอนของตนเองอย่างไรก็ตามบินเริ่มรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงเองนั้นได้เริ่มสำรวจตัวเลือกอื่นๆแล้วและก็เตรียมเพิ่มความสนใจของอูโกเอกิติเก้กองหน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตโดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสชุด U21 ปียังดึงดูดความสนใจของลิเวอร์พูลหลังทำไปแล้วมากถึง 22 ประตูในอินทรีแดงดำแห่งเมืองเบียร์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ขณะนั้นแฟรงก์เฟิร์ตก็ประเดิมราคาของอดีตแข้งปารีสแซงต์แชร์แมงไว้อยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์ก่อนที่แมนยูจะยื่นข้อเสนอในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับงานนี้มีเฮอย่างแน่นอนแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงนักข่าวเปิดเผยผีเริ่มต้นเจรจาในการดึงเอมิล ร่วมทีมนะเมื่องานนี้เรโอปาบราติโชนักข่าวของ ESPN อาร์เจนตินาเปิดเผยบอกว่าแมนยูและก็เอมิเลียโนมาร์ติเนสได้เริ่มต้นการเจรจาเริ่มงานส่วนตัวกันแล้วโดยปีศาจแดงตกเป็นข่าวต้องการผู้รักษาประตูคนใหม่หลังจากที่หมดความอดทนกับทางด้านขององเดรโอนาน่าที่เล่นผิดพลาดบ่อยครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมซึ่งทางสัมภาษณ์เองนะฮะก็ล่าสุดบอกว่ามือกาวทีมชาติแคเมรูนรายนี้ระหว่างออกอีเวนท์ที่บูกินาฟาโซเจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่าอนาคตอยู่ในความที่ไม่แน่นอนในครั้งนี้โดยจากการรายงานล่าสุดเปิดเผยบอกว่าแมนยูเองนั้นแสดงความสนใจในตัวของมาร์ติเนสและทางนักข่าวในบ้านเกิดก็ยืนยันเรื่องการเจรจาของทั้งสองฝ่ายโดยการเจรจาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและมีการติดต่อเพื่อจะให้มาร์ติเนสย้ายไปเล่นกับแมนยูปาราติโชก็ได้กล่าวจากความคืบหน้าและความเป็นไปได้ทั้งหมดที่มีในอนาคตอันใกล้นี้แมนยูคือจุดที่ทำให้เขาตื่นเต้นมากที่สุดในเวลานี้ โดยสโมสรต่างๆต้องใช้เวลาแต่ว่าใช่แล้วครับผมก็สามารถยืนยันได้เลยนะว่าการติดต่อระหว่างแมนยูกับมาร์ติเนสนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันครับงานนี้มีเฮอย่างแน่นอนโอนาน่าคงจะหาที่ยืนไม่ได้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ ไม่ง้อแล้วนะแมนยูเจรจาตัวแทนโยเคเรชในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งานนี้มาจริงนั้นโหดพอๆกันโดยงานนี้บอกได้เลยนะว่าไม่ง้อแล้วเมื่อแมนยูนั้นเปิดฉากในการเจรจากับตัวแทนของโยเคเรชเป็นที่เรียบร้อย ทางงานนี้มาจริงๆนะครับผมบอกได้เลยนะว่าโหดไส้แตก โดยงานนี้ฟุตแมคคาโต้นะฮะสื่อตลาดนักเตะชื่อดังรายการข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ล้มแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินหน้าในการเจรจากับดาวยิงเป้าหมายใหม่กันแล้ว หลังสอแววพลาดวิกเตอร์โยเคเรชจากทางด้านของฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนโดยวิกเตอร์โยเคเรชนะฮะมีแนวโน้มว่าจะเลือกอาร์เซนอลคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมากกว่า โดยให้เหตุผลว่าเป็นไปได้ที่จะเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและมีความชัดเจนในการลุ้นความสำเร็จซะมากกว่าแมนยูที่ยังคงดูไร้ทิศทาง อีกทั้งยังอดไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปในทุกฤดูกาลหน้าในครั้งนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าล่าสุดนั้นแมนยู move on จากวิกเตอร์โยเคเรชแล้วด้วยการเปิดฉากเจรจากับวิกเตอร์โอซิมเฮมดาวยิงทีมชาติไนจีเรียแล้ว หลังเจ้าตัวพร้อมจะย้ายจากนาโปลีแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้วิกเตอร์โอซิมเฮมในวัย 26 ปีเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอของอัลฮิลาลทีมเงินหนาจากลีกซาอุดิอาระเบีย โดยให้เหตุผลว่าตอนนี้ยังต้องการความท้าทายกับการค้าแข้งในลีกยุโรปมากกว่าการย้ายไปขุดทองในตะวันออกกลาง แต่ว่าแมนยูก็ต้องเจอ 2 อุปสรรคในไกลใหญ่นะฮะในการคว้าวิกเตอร์โอซิเมนเนื่องจากว่าเจ้าตัวเรียกค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ 250,000 ปอนด์หรือประมาณ 11 ล้านบาท และก็ต้องแย่งกับกาลาตาสลายแชมป์ลีกตุรกีที่หวังจะเซ็นสัญญาถาวรหลังยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาลที่แล้ว เป็นว่างานนี้นะผมไม่สนใจวิกเตอร์โยเคเรสนะฮะสนใจวิกเตอร์โอซิมเฮมซะมากกว่าเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีเคยคุยดีลสลับขั้วแอนโทนีและก็บรุยก่อนจะม้าลายพับแผนไปนะ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพยายามจะหาทางที่จะปล่อยตัวแอนโทนีอย่างจริงจังในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ว่าดีลการสลับขั้วของดักลาสรุยเนี่ยล่มไปเป็นที่เรียบร้อย ตามการรายงานของฟาบิชิโอ โรมาโนระบุเลยนะว่าจูเวนตุสเคยเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูเพื่อจะแลกตัวกันในครั้งนี้ ซึ่งการเจรจานี้เริ่มต้นตอนที่คริสเตียโน จุนโตรียังคงเป็นผู้อำนวยการการกีฬาของจูเว่เพราะเขามองว่าแอนโทนีเป็นตัวรุกที่น่าสนใจ แต่พอจุนโตรีนั้นออกจากตำแหน่งแล้วมีดาเมียนโคมอนรีเข้ามารับช่วงต่อ แผนการนี้ก็หยุดชะงักลงไปทันที ตอนนี้ปีศาจแดงจึงต้องมองหาทางเลือกใหม่ อาจจะเป็นการเจรจากับทีมอื่นแทน เช่นเรอัลเบติสที่สนใจจะยืมตัวแอนโทนีไปใช้งานต่อ 1 ฤดูกาลในครั้งนี้ ดูแล้วแอนโทนีนะผมยังคงมีทางไปต่ออยู่นะฮะ แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าใครอยากจะได้ตัวเขาไปกันแน่นะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสุดฮือฮาทีมดังพรีเมียร์ลีกจ่อกระชากวิญญาณเฟร็ดอดีตแข้งแมนยูคืนสังเวียนแดนผู้ดีนะโดยกันนี้บอกได้เลยนะว่าเป็นข่าวที่ฮือฮากันเย็นอย่างมากนะฮะเมื่อทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษจ่อที่จะกระชากเฟร็ดอดีตแข้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืนสังเวียนแดนผู้ดีอีกครั้งโดยสุดฮือฮาเมื่องานนี้ทอฟฟี่ทีมน้ำเงินเอเวอร์ตันทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยผู้จัดการทีมชาวสกอตแลนด์จ่อจะกระชากเฟร็ดอดีตแข้งปีศาจแดงแมนยูคืนสังเวียนแดนผู้ดีกันอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้โดยปัจจุบันเฟร็ดค้าแข้งกับทางด้านของเฟเนบาเซ่ในลีกตุรกีที่มีโจเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ชาวโปรตุเกสกุมบังเหียนอยู่ซึ่งตัวเขาก็มีสัญญาอยู่กับสโมสรต้นสังกัดปัจจุบันถึงกลางปี 2027 ซึ่งเดวิดมอยเชื่อว่าแข้งรายนี้จะเข้ามาเติมเต็มแผงกองกลางได้ในครั้งนี้สำหรับเฟร็ดนั้นเคยค้าแข้งกับปีศาจแดงแมนยูมาแล้วระหว่างช่วงปี 2018 ถึง 2023 โดยลงสนามไปทั้งสิ้น 213 นัดทำได้ 14 ประตูกับอีก 19 แอสซิสต์ในครั้งนี้ถ้าผมเป็นว่างานนี้เฟร็ดนะฮะจะกลับมาจริงหรือเนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงฟานเดอร์ซาร์แนะอาโมริมเก็บแอนโทนีไว้กับผีแดงต่อไหมหากว่าต้องเสียการนาโชออกจากทางทีมไปที่สุดแล้วแอนโทนีปีกชาวแซมบ้าก็ถึงเวลากลับมาอยู่ที่เดิมที่แมนยูอีกครั้งในฤดูกาลหน้าหลังจากที่หมดสัญญายืมตัวกับเรอัลเบติสและก็ไม่มีการเปิดบิลนะฮะเพื่อจะซื้อมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการโดยเป็นที่รู้กันนะว่าแอนโทนีในสีเสื้อของฝั่งแมนยูนั้นมีผลงานที่ไม่โสภามากมายสักเท่าไหร่นักเมื่อเทียบกับค่าตัวมหาศาลอยู่ที่ 86 ล้านปอนด์และก็มีแนวโน้มว่าอาจจะต้องมองมาหาสโมสรอื่นหลังมีการรายงานข่าวบอกว่าแมนยูเองนั้นกำลังมองหาทีมที่มีกำลังทรัพย์มาดึงตัวไปในครั้งนี้อย่างไรก็ตามเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์อดีตนายทวารขวัญใจแฟนบอลผีแดงเองนั้นเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าหากว่าเขามีโอกาสจะแนะนำอดีตต้นสังกัดรวมไปถึงโรเบน อาโมริมกุนซือคนปัจจุบันก็อยากจะให้เก็บแอนโทนีไว้กับทีมต่อไปให้โอกาสเจ้าตัวได้พิสูจน์ฝีเท้ากันอีกครั้งเมื่อพิจารณาว่าทีมกำลังจะเสียอาริอันโดกาดาโชปีกชาวเจนไตออกไปในครั้งนี้ โดยฟานเดอร์ซาร์เองบอกว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะกำหนดสโมสรว่าจะควรจะดึงคนไหนหรือผู้เล่นคนไหนเข้ามาแต่พวกเขาเองก็กำลังอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้วในการที่พยายามเซ็นสัญญากับกองหน้าที่มีประสบการณ์หรือว่าอาจจะไม่มีจะมีใครอีกไหมในอนาคตอันใกล้นี้บางทีอาริอันโดกานาโชจะออกจากทีมไปผมว่าควรจะดึงแอนโทนีกลับมาแต่ผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นจริงหรือไม่สำหรับทางด้านของสถานการณ์ปัจจุบันแอนโทนียังคงอยู่ภายใต้สถานดูแลของเบรเบน อาโมริมนายใหญ่ของทัพปีศาจแดงต่อไปกระนั้นหลายคนก็กำลังจับตาดูอยู่นะว่าเอริก เทนฮากอดีตกุนซือแมนยูที่ย้ายไปคุมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะดึงลูกน้องเก่าอย่างแอนโทนีกลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งหรือไม่งานนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วง ที่นะครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ